เทศกาลเข้าสู่ธรรม 40 วันหนทางสู่กางเขน หัวข้อ ต่อสู้แทนเรา 2 พงศาวดารบทที่ 20 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 30
ต่อมาภายหลัง คนโมอับและคนอัมโมน พร้อมกับคนเมอูนีบางส่วนมาทำสงครามกับเยโฮชาฟัต มีคนมาทูลเยโฮชาฟัตว่า มีคนมากมายจากเอโดม และจากฟากข้างนั้นของทะเล ยกมาสู้รบกับฝ่าพระบาท ดูสิ พวกเขาอยู่ในฮาซาโซนทามา คือเอนกาดี และเยโฮชาฟัตก็กลัว และทรงมุ่งแสวงหาพระยาเวห์ทั้งทรงประกาศให้อดอาหารทั่วยูดาห์แล้วยูดาห์ชุมนุมกัน และแสวงหาความช่วยเหลือจากพระยาเวห์เขาทั้งหลายมาจากทุกเมืองของยูดาห์เพื่อแสวงหาพระยาเวห์
เมื่ออิสราเอลกำลังเผชิญกับหายนะครั้งยิ่งใหญ่จากคนโมอาบ คนอาโมน และคนเมอูนีที่รวมตัวกันเพื่อจะทำสงคราม แน่นอนว่านี่จะเป็นกองกำลังทหารที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีใครที่จะสู้ได้ พระคัมภีร์บันทึกว่ากษัตริย์เยโฮชาฟัตกำลังเผชิญกับความกลัว เพราะกองทัพของศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่ดูแล้วกองทัพของอิสราเอลต้องพ่ายแพ้แน่นอน ท่านจึงมุ่งแสวงหาพระเจ้า ประกาศให้อดอาหารทั่วยูดาห์และประชาชนทุกคนแสวงหาพระเจ้า แสวงหาการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างจริงจัง พระเจ้าได้ตรัสกับคนอิสราเอลผ่านยาฮาซีเอลว่า อย่ากลัวเลย อย่าท้อถอยด้วยคนหมู่มหึมานี้เลย เพราะว่าการสงครามครั้งนี้ไม่ใช่ของท่าน แต่เป็นของพระเจ้า และดูชัยชนะของพระเจ้าเพื่อท่าน พรุ่งนี้จงออกไปสู้ พระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน เราอาจไม่ได้ต่อสู้กับกองทัพศัตรู แต่ในแต่ละวันเรามีสิ่งมากมายที่เราต้องต่อสู้ ต่อสู้กับการทดลอง ต่อสู้กับความกดดัน ต่อสู้กับเนื้อหนัง ซึ่งต้องการให้เราต่อต้านพระเจ้า จงจำไว้ว่าในฐานะของผู้เชื่อ เมื่อเราต้องเผชิญกับความยากลำบาก จงให้พระเจ้าต่อสู้แทนเรา โดยการที่ยอมให้พระเจ้าทรงทำงานผ่านความกลัวและความอ่อนแอของเรา ทูลขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราในการต่อสู้แต่ละวัน จงแสวงหาการช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้าจะทรงต่อสู้แทนเรา และพระองค์ทรงชนะอยู่เสมอ แม้กองทัพของศัตรูจะดูยิ่งใหญ่และสร้างความกลัวมากมาย แต่กษัตริย์เยโฮชาฟัตมุ่งแสวงหาการช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้าทรงต่อสู้แทนอิสราเอล จึงมีชัยชนะเหนือกองทัพของศัตรู หัวข้ออธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อหากวันนี้เรากำลังต่อสู้กับอะไร ขอพระเจ้าทรงต่อสู้แทนเรา
วันที่ใจข้าบอบช้ำ ขอมอบทุกถ้อยคำเพื่อร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักที่มั่นคง และฤทธิ์อำนาจพระองค์ดำรงครอบครองไม่เปลี่ยนแปลงไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป